คือฉันก็เคยถูกฝรั่งตะคอกใส่แล้วก็ไล่กลับบ้านเนาะจ้ะตอนฉันทำงานที่ Scotland เขาบอก "Go back to your country." กลับประเทศคุณไป ฉันก็รีบวิ่งหนีเขานี่ความปลอดภัยมาก่อน เดินอยู่คนเดียวเนาะแล้วอีกอย่างตอนนั้นฉันก็ผอมแห้งแรงน้อย คงสิไปสู้กับฝรั่งร่างใหญ่ขนาดนั้นบ่ได้ฉันวิ่งหนีเลยค่ะ ประหนึ่งเหมือนตอนที่คุณครูจับได้ว่าฉันแอบเล่นปั้นแปะในห้องนะ <laughs> ก็ต้องพูดหมดอะโทษ พอฉันแชร์คลิปนี้ในช่องฉัน เลื่อนไปเจอคอมเมนต์หนึ่งของ FC บอกเขาไปเลยนะคะ "Okay, I will. Can you buy the ticket for me then?" ได้กลับได้เลยซื้อตั๋วให้นำแน่ล่ะ โอ้ยสัวสมัยก่อนฉันคิดบ่ได้แบบนี้ I don't have money นะ Buy me the ticket and I will go back to my country. ไม่มีเงินหรอกซื้อตั๋วให้หน่อยจะได้กลับประเทศนะสุดอีหลีนะ ฉันกับ FC ฉัน แต่คุณอย่าไปหาทำนะคะ มันบ่คุ้มนะ ถ้าเกิดอีหยังขึ้นมาเนาะ Walk away from them as fast as you can. เดินให้ไกลจากเขาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะสุดอีหลีนะคะ Buy me the ticket then. ซื้อตั๋วว่าอยากให้กลับโอสิกลับให้อยู่เอาแต่มันบ่มีเงินน่ะ